ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาอังกฤษ ชั้นป สอง โรงเรียนอนุบาลวงศสวัสดิ์พัฒนา โดยครูอิ๋วภนิดาวงศสวัสดิ์ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สอง ทุกคน มาพบกับครูอิ๋วในช่วงเช้าของวันพุธที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ในช่วงเช้านี้ คุณครูจะสอนหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ค่ะ และ Test หก ค่ะ วันนี้คุณครูจะเก็บคะแนน Test หก นะคะ ถ้านักเรียนจะส่ง Test หก เฉพาะ Test หก นะคะ ให้นักเรียนส่งในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลย เรียนทุกคนเปิดหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ค่ะ มาอ่านคำสั่งกันค่ะ ให้นักเรียนดูภาพแล้วเติมคำในช่องว่างนะคะ ของประโยคสองประโยคข้างล่างนี้นะคะ ดูภาพ ภาพเป็นภาพอะไรคะ นักเรียน เป็นภาพเด็กผู้ชายกำลังลูบหัวลูกสุนัขนะคะ ลูบหัวลูกสุนัขอยู่ เขาให้มาสองประโยคนะคะ is a มันเป็น มันเป็นอะไรคะ ลูกสุนัขภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ มันเป็น puppy หนึ่งตัวนะคะ puppy ลูกก็เติมเลยค่ะ puppy P U P P Y นะคะ Y หางลากยาวลงมานะคะ โอเค is a puppy พูดตามคุณครูค่ะ is a puppy is a puppy มันเป็นลูกสุนัขนะคะ I love my my อะไรคะ ลูกสุนัขเป็นสัตว์เลี้ยง I love my pet อ่า เขียน pet ตรงนี้ค่ะ pet P E T นะคะ I love my pet อ่านตามครูค่ะ I love my pet I love my pet ฉันรัก ฉันรัก สัตว์เลี้ยงของฉันนะคะ ไปดูหัวข้อต่อไปกันค่ะ มาดูหัวข้อเขียนคล่องค่ะ Write the words นะคะ เขียนคล่องวันนี้ ให้นักเรียนคัดลายมือนะคะ คัดให้เหมือนตัวอย่างนะคะ ตัวไหนเต็มบรรทัดก็คือเต็ม ตัวไหนครึ่งก็คือครึ่ง ต้องให้เหมือนในตัวอย่างนะคะ บางคนไม่เหมือนในตัวอย่าง น้องพยายามดูนะคะ ว่าตัวอย่างเขาเขียนถึงตรงไหนนะคะ มันห้อยมาไหม หรือมันเต็มบรรทัดไหมนะคะ หางนี่ห้อยลงมาไหมนะคะ เรามาฝึกอ่านกันก่อนนะคะ คำแรกค่ะ อ่านตามคุณครูค่ะ bird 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 แปลว่าอะไรคะ นกค่ะ bird แปลว่า นก dog อ่านตามครูค่ะ dog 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 แปลว่าอะไรคะ สุนัขถูกต้องค่ะ hamster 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 แปลว่า หนู hamster นะคะ have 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 จำได้ไหมคะ แปลว่า มีค่ะ มี have แปลว่ามี lovely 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 แปลว่า น่ารักค่ะ lovely น่ารัก pet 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 แปลว่า สัตว์เลี้ยงค่ะ rabbit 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 แปลว่าอะไรคะนักเรียน กระต่ายถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเราไปทำ test หกกันเลยค่ะ ให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ เพราะว่าคุณครูจะเก็บคะแนนนะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ เป็นทุกคนเปิดหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ มาดู test หกกันค่ะ Test หก Test หก นะคะ เขียนเครื่องหมายกากบาทหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะ กากบาทนะคะนักเรียน ข้อหนึ่ง สัตว์ชนิดใดไม่นิยมนำมาเลี้ยงในบ้าน สัตว์ชนิดใดไม่นิยมนำมาเลี้ยงในบ้าน ข้อ A a fish a fish ข้อ B a rabbit a rabbit ข้อ C a monkey a monkey อ่าตอบกันเลยค่ะ ไม่นิยมนำมาเลี้ยงในบ้าน กากบาทเลยค่ะ มาดูข้อสองค่ะ สัตว์ชนิดใดเป็นสัตว์ที่เรานำมาเลี้ยงไว้ในบ้าน สัตว์ชนิดใดเป็นสัตว์ที่เรานำมาเลี้ยงไว้ในบ้าน ข้อ A ค่ะ A snake A snake ข้อ B an elephant elephant นะคะ ข้อ C a cat a cat กากบาทเลยค่ะ ไม่ยากเลย มาดูข้อสามค่ะ What's that? What's that? นั่นอะไร ดูภาพสิ นั่นอะไรอยู่ไกลๆ What's that นะคะ มันเป็นอะไรคะ อ่า เห็นกันแล้วใช่ไหมรูป มาดูข้อ A ค่ะ A puppy A puppy ข้อ B ค่ะ A rabbit A rabbit ข้อ C ค่ะ A hamster A hamster กากบาทเลยค่ะ ไม่ยากเลย มาดูข้อสี่ค่ะ What's this? What's this? อยู่ใกล้ๆค่ะ What's this? มันคืออะไร นี่คืออะไร A ค่ะ A puppy A puppy ข้อ B ค่ะ A dog A dog ข้อ C ค่ะ A rabbit A rabbit มันตัวเล็กนะ อย่าลืมนะ มันเป็นตัวเล็ก อ่า กากบาทเลยค่ะ มาดูข้อห้ากันค่ะ I have fish I have fish I love my I love my อะไรคะ My อ่า ฉันมี ฉันมี fish นี้นะคะ fish อะไรเอ่ย ปลา นะคะ ฉันมีปลา ฉันก็ต้อง love อะไรคะ A dogs B cats C fish กากบาทเลยค่ะ เสร็จแล้วเราไปเรียนหน้าต่อไปกันเลยค่ะ เปิดมาดูหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ค่ะ มาดูข้อ หก กันเลยค่ะ Do you have birds? Do you have birds? คุณมีนก ใช่หรือไม่ ดูภาพก่อน <laughs> ข้อ A No I haven't No I haven't ข้อ B No I don't No I don't ข้อ C Yes I do Yes I do มันเป็นนกใช่ไหม อืม กากบาทเลยค่ะ ครูสอนแล้วนะคะ มาดูข้อ เจ็ด ค่ะ Do you have cat? เห็นรูปไหม คุณมีแมวไหม Do you have cat? อ่า คุณมีแมวไหม ข้อ A No I don't. No I don't. ข้อ B Yes I do. Yes I do. ข้อ C I have three cats. I have three cats. อืม กากบาทเลยค่ะ มาดูข้อ แปด ค่ะ เขาถามอะไรจุดๆๆๆไว้คำถาม แต่คำตอบตอบว่า I have one dog and two cats. I have one dog and two cats. ฉันมีสุนัขหนึ่งตัวและแมวสองตัวนะคะ เขาจะถามว่าอะไร ข้อ A What pet do you have? What pets do you have? ข้อ B Do you love hamster? Do you love hamster? ข้อ C Do you have rabbit? Do you have rabbit? กากบาทเลยค่ะ มาดูข้อ เก้า ค่ะ ประโยคในข้อใดถูกต้อง ประโยคในข้อใดถูกต้องนะคะ ข้อ A I have two rabbit. I have two rabbit. ข้อ B Are you have dogs? Are you have dogs? ข้อ C Is it a cat? Is it a cat? กาเลยค่ะ มาดูข้อ สิบ กันค่ะ ข้อสุดท้าย ประโยคในข้อใดผิดค่ะ ประโยคในข้อใดผิด ข้อ A I has a hamster. I has a hamster. ข้อ B Is it a rabbit? Is it a rabbit? ข้อ C I love pets. I love pets. กากบาทเลยค่ะ โอเค ครูขอให้นักเรียนได้คะแนนเยอะๆกันทุกคนเลยนะคะ ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ในการทำการ์ดวันคริสต์มาสในช่วงบ่ายนะคะ มีกระดาษสีนะคะ มีสีแดง สีเขียว สีขาว มีกาวแล้วก็กรรไกรนะคะ ให้นักเรียนเตรียมมานะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ์ดวันคริสต์มาสกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ช่วงบ่าย สวัสดีค่ะ